อีกบริการหนึ่งของบริษัทสยามเทคยูไนเต็ดของเรานะคะ วันนี้นะคะหลังจากที่พาผู้ชมทุกท่านนะคะ ไปชมผลงานที่โรงเรียนนิคมพิมายศึกษาแล้ว เราก็มาขออนุญาตพาเพื่อนๆ ลูกค้าผู้ชมทุกท่านเนี่ยพามาวัดพื้นที่ใช้งานบริการให้กับลูกค้านะคะ อยู่ที่อำเภอจักราชจังหวัดนครราชสีมา เช่นกันนะคะ ที่แห่งนี้นะคะ ลูกค้าได้ติดต่อเข้ามาสอบถาม ในการสร้างโดม อเนกประสงค์หลังคาไร้โครงสร้างนะคะ ทางทีมงานของเรา ก็เลยได้แวะเข้ามาบริการวัดพื้นที่ที่จะก่อสร้างที่ไซต์งานแห่งนี้หน้างานแห่งนี้นะคะ ลูกค้าหรือผู้ชมท่านใดนะคะ สนใจให้ทางทีมงานบริษัทสยามเทคยูไนเต็ดของเรานะคะ ออกแบบ ตามขนาดก่อสร้างที่ลูกค้าต้องการ หรือเข้าไปวัดพื้นที่หน้างาน ก็ติดต่อเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 0959172515 นะคะ เรามีทีมวิศวกรออกแบบพร้อมสถาปนิก คอยให้คำแนะนำปรึกษาลูกค้าและเพื่อนๆทุกคนอยู่นะคะ นี่คืออีกหนึ่งบริการของบริษัทสยามเทคยูไนเต็ดของเราค่ะ ต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกคนมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ